กราบสบายดีท่านผู้ชม กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องกราบสบายดี FC เบอร์ทุกท่านเด้อ พบพ้อกับซ่องแม่น้องแก้มบุ๋มพี่น้อง ตอนนี้เราก็มานา นาพายพี่น้อง พี่น้องคือสิลึงเคยดีเนาะนาพาย อาชีพของลาวพี่น้อง อาชีพของพ่อน้องแก้มบุ๋ม น้ำเขาบอย ฮะ มันซึมค่ะบ่ คือว่าฝนตกบ่ได้แฮง เต้าอีต้านะรู้วังข่อยกายมาน่ะ ในป่าเด้ มาจอบเยี่ยมยามเบิ่งไฮ่นาตากล้าพี่น้องเอ้ย หลังจากบ่ได้มาโดนเลยเนาะ เฮาบ่ได้มานี่ก็ประมาณ 20 ปลายมื้อละมั้ง <laughs> บ่ได้มานานี่เนาะ มีแต่อยู่เฮือน หมู่ดำนาแซวๆเลยเด้นี่ น้ำก็หลายหลายป่าลุงเอ้ย น้ำเต็มเลย ฝนตกเด้อป่าลุงเป็นไห้หยิบๆ โอ้ย ฝนตกแฮงๆ ก็เหยียบมา งัวพ่อน้องแก้มบุ๋มเอางัวมาเลี้ยงให้ลุงเนาะ บ่แม่นงัวเพิ่นดอก งัวเพิ่นบ่มีพอโตดอกป่าลุงเอ้ย มีแต่งัวเขา ตอนตะกี้ที่ว่าย่าแม่น้องแก้มบุ๋มอยู่ก็เลี้ยงงัวนี่แล้ว น้ำก็เต็มอยู่แถวไฮ่นอกไฮ่นาป้าลุง พ่อน้องแก้มบุ๋มเลาะทุ่งไฮ่ทุ่งนาพี่น้อง เลาะเบิ่งน้ำเบิ่งใน ฝนก็ตกตก เพิ่นหลกผักแว่น ผักแว่นหลายหลายพี่น้องเอ้ย ผักแว่นผักตบเนาะ ผักตบก็ยังป่งหลายคือเก่า เฮ้ย โอ้ย มันแดงบ่แข่งคูณในนี่นะ คือมีคนพัน โอ้ ป้า ผักอีฮีน ผักแว่น ขึ้นหลายเลย บ่ดับเนาะ ผักแว่นเนาะ เอาใบตองขังโทรศัพท์ไว้ป้าลุง โอ้ งาม มันเลยไปตาอยากมากินกับแกงหน่อไม้ ตกขึ้นมันวิดมันแล้วมันลงคือเก่า ยอดใหญ่ๆ อ้วเนาะ ไฮ่เทิงแฮงหลายเลย เก็บไปโลดให้กี่กี่ ปีนี้หลายหยังวะ โอ้ เหยียบเด้อ แมงดาบ่มี เขาเยื้องกลางคืนน่ะได้อยู่ แมงดาน่ะก็ นาไฮ่นี่เจ้าบ่ได้ดำบ่ ยังบ่ไถ โบย คือบ่ไถไว้ <coughs> หกก็คือเก่าหั่นแหละ ป้า อยู่พี้แฮงหลายแมงแว่นไฮ่เทิง หลายอีหลีไฮ่เทิงเนาะ แต่เขาแกงเต็ม โอ้ย ฟ้ากะดังฟ้าๆ พี่น้องเอ้ย เต็มเบิดนะ ส่งบักหญ้า พายุ 100 ต่อ 70 พุ้นเด้นี่ เขาปูแปดำแล้ว ฮะ เออ แต่นาเฮานี่ แต่นาบึงก็ยังบ่ได้ดำ ป๊าด พี่น้องเอ้ย ฟ้ากะดังหึ่นๆ พี่น้อง หมากะบ่มีบ่อนอยู่ ไปซ่อนอยู่ในเตา ป้าลุงเอ้ย กล้าแม่น้องแก้มบุ๋มกะหากะส่ำนี้แหละ ยังบ่ยาวเนาะ เราสิเอาไม้ไปใส่ โอ้ อัดเตา เอาไม้โกนปิ่นออกติ คลิปนี้ก็สมมาพาควรละป้าลุง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแม่น้องแก้มบุ๋มแหน่เด้อป้าลุงเอ้ย ฟ้ากะดังหึ่นๆ ย้านเนาะ สบายดี